สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ต่อจากไอ้วันก่อนนู้นนะคะ ที่ส้มเอาไปแจกเนาะแปด แปดครอบครัวแล้วค่ะ แล้วก็น่าจะเหลือประมาณ สิบสองหรือสิบสาม เพราะว่าส้มทำยี่สิบ ยี่สิบครอบครัวน่ะเนาะก็วันนี้ก็เอามาในกลางหมู่บ้านเลยค่ะ เออ ให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะว่าของไม่ได้ไปไหนนะคะ
เราบริสุทธิ์ใจนะคะเราแจกก็แจกเราทุก
เราบริสุทธิ์ใจ ที่อุดหนุนร้านส้มนะเนาะแล้วก็พี่เทียนชัย อุดหนุนบ๊วยกับ ผ้าถุงแล้วก็หลาย ๆ อย่างคือครบครบหมดเลย แล้วทีนี้ ส้มก็ จะทำเป็นแบบนี้ค่ะ สองอย่างสลุงสลุงกับบ๊วย ก็ให้ เป็นบ้านบ้านละชุดเนาะเพราะแจกไปแล้วแปดหลังคา แล้วก็เดี๋ยวจะให้เก๋เป็นคนนำแจกให้ชาวบ้านค่ะ ไม่ใช่หน้าหมานะคะ กินฟรีขี้ฟรียายมา
ไม่แถวพี่เฮ้ย
เอาเอาเฮอป้าบุญที่ว่าติดติดติ่งนะพร้อมอันหนึ่งเฮ้ย เออ เพราะว่าเฮอเราได้พัด คนเท่าเนี่ยซื้อได้อยู่ อันนี้เอาให้ยายทีมก่อน ยายทีมจากผู้ใหญ่ใจดีเด้อ เออ สาธุน้ำค่อยพอค่อยๆนะวันนี้มาสิเร็วๆค่อยๆขายของดีๆ ระวังรถนะคะยาย อืม
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะ อืม หน้าตาแต่ละคนเขาได้รับของนะคืออยู่
ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ ค่ะ เออ
ตัวนี้เลย
อ้าว
ขอบคุณมากมากค่ะ
อืม คุณเทียนชัยกับสารวัตรต่อ เนี่ยค่ะ
หน้าทางคุณบ้าคุณ
มา อันนี้กระปู อันนี้คือลุงแกวนนะคะ อืม
เม้นเผือกกับผือ
ลุงแกวน
จะลงกับ
สโลงแต่ว่าให้เฮอปาแกตเซอร์ก็ได้ อันนี้นะ เฮอปาแกตเซอร์ก็ได้ อาชูก่อนค่ะลุงแกวนชูก่อนชูชูก่อนแบบนี้เนาะเนี่ย เนี่ยรอยยิ้มของชาวบ้านนะคะเขาก็ดีใจเนาะที่ลูกหลานได้ขายของแล้วก็ เออมีคนอุดหนุนเนาะ
เยี่ยมจริง
นี่ โอเคค่ะ
แข็งบ่
อ๋อไอติง
เธอบ่จริงปวดขามาไม่ได้
เออ ปวดขาเนี่ยแหละค่ะ คือส้มนะคอยเอาไปแจกแบบเนี้ย โอเค อันนี้คือจากผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ปวดขาเดินไม่ได้เธอใหญ่
อันนุงเด้อนุง ไป
บัวพันเลยบ่
เออ
ใส่รองเท้าก่อน
ก็ ขออนุญาตไป ไปบ้านคนป่วยเนาะที่เป็นผู้ป่วยติดเตียง เอาบ๊วยกับผ้าถุงไปให้แก อืม อุ้ยอุ้ยใส่ในต่อไปนะถ้า ถ้าจะอะไรก็คือจะส้มจะจะมาตอนกลางคืน แล้วก็มาไว้จุดเดียวก็ให้ชาวบ้านเขามาเอาเลย เออ ดีกว่าไปหาแจก หาแจกตามบ้านเนาะ
แต่ว่าแต่ว่านะหาแจกนะทั่วถึงนะเพราะว่า
คือ
เพราะว่าเราถ้าเราหาแจกนะคือ คนไกลๆนะเขาจะเขาจะยังไม่ได้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า เราเอามาไว้จุดเดียวน่ะ
อืม
คนมันก็จะกลุ่ม
ใช่กลุ่มเดียวเนาะ
แค่นั้น
แต่ว่าพูดถึงนะคือก็ไม่ได้ว่าโทษนู่นโทษนี่นะคะอย่างอย่างเราก็บริสุทธิ์ใจแต่ว่าแต่ที่ผ่านมาสองครั้งสามครั้งอะเออเราก็ยอมรับว่าเอออย่างน้อยๆก็ส้มก็ขออนุญาตไม่ไม่ไม่นี่นะคะเพราะว่าส้มก็ไม่เคยมาเยี่ยมแกเนาะ
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะคะยายอุ้ยส้มไม่เคยมาเยี่ยมแก
ยาย เยบุญมาเขาเอาอันนี้ ผ้าถุงกับ กับบวยมาให้
เราเราหูเหมืออยู่บ่
อืออือว่ะเราอือ
อ่ายายไอเป็นไงมั่ง ไม่ได้มาเยี่ยมเลยค่อยขายของยายค่อยขายของก็ค่อยก็คิดฮอดซุมเจ้าเสมอนั่นล่ะเออแต่ว่า
เยบุญมา
ไม่ได้มีโอกาสมายายลูกหลานก็ตั้งใจทำมาค้าขายแล้วทีนี้ได้ผู้ใหญ่ใจดีเขาอันมีผู้ใหญ่ใจดีอะยายเขาเหมาของเฮอเฮอค่อย เออค่อยก็เลยแบบ
คุยคุยบุกมุก
ไปหาแจกไปหาแจกแล้วล่ะเออขานไปแจกเลยเอามาไว้ที่เดียวเลย ผ้าถุงแล้วก็บวยแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวค่อยขายของเพนเลยเดี๋ยวเห็นอันนั้นก็เดี๋ยวยังมาหายายตลอดอยู่ล่ะ อืม ขอให้ยายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะคือจากสารวัตรต่อกับพี่เทียนชัย เออ
มือเลยสาธุแม่สาธุบุญสนิเอ็ดอันเคอพ่อแน่
อืม อ่ะเราเราเรา
เออเออเออ
เออพ่อ
เราเราเว้าได้บ่
บอกก็มีชัด
อ๋อ
เออเฮอพ่อเราแน่พ่อเฮอพ่อเดี๋ยวเบาดู
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าแกเหนื่อยนะไม่เป็นไร โอ้
มานั้นพยกไม่ได้ครั้ง
ลุงจอนเด้ลุงจอนนะยังอยู่อยู่ใดเฮ้ยเนาะ
อยู่อยู่
อ๋อถ้าถ้านั่นเลยก็เอาไปเฮือทางพุ่นเอาเนาะ
อืมอืม
อืมเพราะว่าเหลืออยู่สามอันเพราะว่า โอเคค่ะยายให้หายดีๆนะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเดี๋ยวต่อค่ะเดี๋ยวต่อไปเนาะเห็นว่าค่อยขายเพื่อหรือเพราะว่าค่อยก็เพิ่งสั่งของไปวันจันทร์นะยาย สั่งของโอเคค่ะคลิปนี้ไปเพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
ผู้เฒ่าก็พอแห้งแล้ว มันไม่เคย